อ่ามาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พ่อไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พ่อไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา โกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา โกโกวาคิมิซึนี่ดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ตูไปให้เอิญ ให้อภัยพ่อก็ได้
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึนิดะให้หนูนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โอ